พร้อมไหมครับ วัดลุ่มพร้อมไหมครับ อ้าว ใครเคลียร์เลยใครเคลียร์เลย สี
แม่มาแล้วครับรุ่นนี้ฮะรุ่นใฝ่ฝันครับจูเนียร์ด้วยกันทั้งคู่ฮะระหว่างวัดชลอ กับ วัดลุ่มจูเนียร์ครับชุดเล็กครับ
เตะเพื่อนลูกเตะเพื่อนเตะเพื่อนนี่เตะ
นี่ฮะมาแล้วครับสนามเล่นๆโอ้ยมาทีแรกก็ฮาเลยครับ แม่สนามมันเล่นครับถ้าไม่แข่งก็ไม่ได้เตะครับ รุ่นนี้ขอบอก
มันแน่นอนครับ
ไปแล้วครับไปแล้วนะฮะ ไปแล้วครับหลานสจต้นครับแม่
ผู้สามตัว
โยนมา ไปแล้วน้องการครับน้องการเบอร์8ครับชุดสีดำครับมันลุ่มครับ ชุดนี้ขอบอกว่า8 ขวบนี่ไม่ต้องจัดทรงครับลูกบอลไปทางไหนเด็กๆไปทางนั้นครับ เวลาน้อยครับ7 นาทีครับวันนี้มีแข่งทั้งวันครับเตะหลายแมตช์ครับ
ออกข้างไปนะครับวัชรอเป็นฝ่ายเล่น วัชรอ
แหม่ต้องขอบคุณนะครับ คุณครู สิงหาครับจากวัดสนามครับ แล้วก็อาจารย์สาครับวันนี้นะครับ มาช่วยตัดสินครับกดกิ่งอย่างเดียวแล้วลูกนี้ยิงโอ้ ความฮาครับ แม่ดูน้องวัดลุ่มฮะ ลูกบอลไปทางไหนเตะไปทางนั้นน้องการได้บอลแล้วครับไปแล้วน้องการ ไปแล้วน้องการไปแล้ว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 แล้วก็ส่งให้ผู้รักษาประตูครับแหมล้มรับได้ครับ โอ้โยนไกลดีเหลือเกินผู้รักษาประตูครับ แล้วก็ ตัดบอลออกมาได้ครับผู้รักษาประตูครับ
สกัดไม่ได้ครับ
เอาฮาอย่างเดียวครับรุ่นนี้ครับไม่ต้องหวังผลครับ วัชรอแม่ทีเดียวครับรู้เรื่องครับไปถึงผู้รักษาประตู น้องเบลครับน้องเบลมอง แล้วก็ โยนยาวๆมาหา
เอามือผู้หญิงลงแล้ว เด็กแต่คนนี้เขาไม่ธรรมดาเยอะเลย
โอ้เอาเด็กอนุบาลนะอีหลาครับเบอร์10ครับลงมาแล้วอะ
ไม่เห็น
โยนยาวๆมาวัชรอครับ8 ขวบครับ
คู่ต่อไปนะครับคู่ต่อไประหว่างโรงเรียนเลย
มายาวๆมาครับโอ้สปีดมาแล้วครับวัชรอครับเบอร์3แล้วก็ลูกนี้แม่สกัดออกมาได้ครับ
อ่านเสาไปนิด
น้องเบลครับมองแล้วก็
ลูกนี้นะครับไม่ธรรมดาครับ
เตะ ลูกนี้ต้องโยนครับลูกนี้
ใช้มือเลย
มาดูเกมกันต่อครับอีหลาครับ ไปแล้วอีหลา แม่มาอีกทีครับส่งชุดหวานเจี๊ยบมาแล้วครับ
ส่งที่เส้นที่เส้นที่เส้น เล่นแล้วเล่นแล้วเขาเล่นแล้วเขาเล่นกันแล้ว
แม่ชุดนี้หวานเจี๊ยบอะ
ยาวไปนี้โอ้ยยังตีจริงครับ ชอบมากเลยตัวนี้นะครับตัวเล็กเนี่ย
โยนยาวมา แล้วก็
เอาแล้วครับวัชรได้โอ้ยยิงไปนี่
แหม่วัดลุ่มจูเนียร์ส่งชุดหวานเจี๊ยบลงมาเลยครับนี่ฮะนี่6 ขวบเองนะฮะฝรั่งน้อยครับ
ตอนนี้นะวัดลุ่มนี่กลายเป็นผู้หญิงหมดแล้วนะครับ5 คนนะครับ
โยนยาวมาแม่เกือบโดนครับ
ผู้ชายขาด
อีหลาดักบอลได้ แม่กลับมาครับวัชรได้ฟรีคิกครับลูกนี้เตะมา
ไปชุดเดียวกันเองครับ สกัดมา
แล้วก็
ลูกออกไปครับวัชรได้ลูกเตะมุม
ออกหลังไปครับลูกนี้ แม่เตะส่งยาวมาแล้วก็หมดเวลาการแข่งขันครับ
การแข่งขันครับผม เสมอกันไปครับ0-0ระหว่างวัดลุ่มจูเนียร์พบกับวัดชลอนะครับนักกีฬาเข้าแถวกันลูกเข้าแถวกัน